สวัสดีครับผมช่วงนี้ครับก็หมดหน้าฝนครับกำลังเข้าหน้าหนาวแล้วครับผมใครที่ล้างรถเสร็จนะครับผมก็เริ่มจะเห็นรอยแล้วครับช่วงหน้าฝนไปลุยอะไรมาบ้างเดี๋ยววันนี้ครับผมมาแนะนำครับผลิตภัณฑ์ตัวเดิมครับตัวเดิมเลยครับผลิตภัณฑ์ลบรอยของ Neverdie นะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมาลบรอยเป็นเคสเคสนี้เลยครับผมตัวนี้ถอยเบียดมาครับถอยเบียดครับถอยเบียดมาแรงด้วยนะครับสีน่าจะหลุดไปแล้วด้วยครับพวกคราบดำๆสีน่าจะหลุดเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำครับตัวเดียวจบเลยครับตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับการใช้งานที่ง่ายๆครับลูกค้ามาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับลูกค้ามีน้ำเปล่านะครับที่อยู่ในรถนะครับล้างก่อน ครับล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนเลย ล้างเพื่อเอาเม็ดกวาดเม็ดทรายออกครับรถเราจะได้ไม่ลอยไม่เป็นรอยขนแมวนะครับหลังจากนั้นครับเราสั่งไปครับผมตัวนี้เลยครับของ Neverdie ครับแกะเลย ครับแกะออกมาครับ ครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในด้านการขัดรอยมาก่อนนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายครับเพราะว่าตัวน้ำยาเป็นคุณภาพอยู่แล้วนะครับครับผมอ่าพอได้เสร็จนะครับลูกค้าง่ายๆครับครับผมกดหัวขึ้นมานะครับกดหัวแล้วบีบออกมาครับ ครับผม นี่ครับ บีบออกมาครับ นี่ครับ ลูกค้าจะบีบใส่ตัวรถก็ได้นะครับหรือว่าบีบใส่ผ้าก็ได้นะครับหลังจากนั้นนี่ครับผม นี่ครับ ครับผม ทำนิ้วแบบนี้นะครับแล้วกดเลยนะครับ ตัวน้ำยานะครับสามารถใช้ได้หมดนะครับพวกรถใหม่ป้ายแดงนะครับที่เพิ่งขับออกมานะครับจากศูนย์เลยครับขับยังไม่เก่งไปเบียดไปเฉี่ยวมาเห็นไหมครับเห็นไหมครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับรถที่ไปเคลือบแก้วเคลือบคริสตัลมาครับคอร์สละ สองสาม หมื่นนะครับแล้วบางทีไปโดนรอยบงรอยเบียดมาเล็กๆน้อยๆครับใช้ตัวเดียวเลย ลูกค้าต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับเวลาใช้ให้ใช้นิ้วอย่างนี้ครับแล้วก็กดเน้นๆไปนี่ครับ อ่าแต่รอยพวกนี้น่าจะเป็นรอยลึกครับสีน่าจะล่อนออกไปนะครับตัวน้ำยาจะขัดไม่ได้ถ้าสีหลุดสีล่อนไปแล้วนะครับลูกค้าขัดไม่ได้อ่าแต่ถ้าสีไม่หลุดไม่ล่อนนี่ครับนี่ครับกดเลยเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้สีหลุดครับเห็นไหมครับเห็นหลุดเป็นสีดำครับอ่าตรงนี้จะขัดไม่ออกแต่ถ้ารอยที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับลูกค้าที่เป็นรอยมาอย่างเงี้ยรอยไม่ลึกสีที่ยังไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดแบบนี้เห็นไหมครับลูกค้าตัวน้ำยาตัวเดียวมันสามารถขัดได้หมดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับใส เห็นไหมครับใสเหมือนรถใหม่อีกรอบนึงนะครับใสเหมือนรถใหม่อีกรอบนึงและเพิ่มเติมอย่างนึงครับนี่ครับ นี่ครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับพวกไฟบงไฟเบอร์นะครับจะขัดได้หมดเลยนะครับ กดหัวครับเหมือนเดิมครับบีบออกมาครับนี่ครับ ป้ายครับ ถู นะครับเน้นๆเลยนะครับผมนี่ครับ จากที่เราต้องไปเสียครับเสียเงินเสียเวลาเอารถเข้าศูนย์ให้เสียประวัตินะครับผมตัวน้ำยาตัวเดียวสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับถ้ารอยไม่ลึกนะสีไม่หลุดไม่ร่อนนะครับลูกค้าใช้ได้เลยพวกรอยเล็บกงเล็บไก่นี่ครับง่ายๆครับ ครับผมจากที่ต้องเสียรอยหนึ่งสองสามพันนะครับลูกค้าเราสั่งขวดเดียวไปใช้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนี่ครับ เห็นไหมครับไม่กัดสีด้วยครับไม่มีเอฟเฟกต์ครับไม่ทำลายหน้าแลกเกอร์ครับ สีรถเงาใสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำคัญก็คือลูกค้าลูกค้าประจำชอบถามว่าใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมตัวนี้ใช้ได้สบายเลย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใส นะครับ ใสมากครับผม นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ขวดเดียวครับ ง่ายมากครับ หนึ่งขวด สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม แต่สำหรับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้า สำหรับลูกค้าที่มีรถหลายคันนะครับผม แนะนำเลยสั่ง สอง ขวดจะคุ้มกว่าครับ เพียง ห้าร้อย บาท เก็บเงินปลายทางและสำคัญเลยครับผม ห้าสิบ ท่านแรกต่อวันครับ เราจะแถมผ้าให้ด้วยครับ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เวลาไปใช้ก็คือซื้อไปเนี่ยหนึ่งเซตเนี่ยสามารถใช้ขัดได้เลยนะครับผม อ่า และสำคัญเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางครับผม อันดับแรกก็ขอบคุณลูกค้าที่อยู่ สปปลาวด้วยนะครับ ลูกค้าประจำเลยครับ ประเทศลาวครับ เยอะมาก แล้วก็เต็นท์คาร์แคร์นะครับ พวกคาร์แคร์ แล้วก็เต็นท์รถมือสองนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าประจำมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่สละเวลารับชมนะครับ ขอบคุณครับ